สวัสดีค่ะอาจารย์ ดิฉันนางสาวสุวพรรณ จิตเนียมนะคะ รหัสนิสิต หกสี่หนึ่งศูนย์สามหนึ่งหกสอง ค่ะ วันนี้นะคะหนูก็จะมา แก้โจทย์ปัญหานะคะโดยใช้โปรแกรม จี เอส พี ค่ะ เป็นข้อสอบระดับประถมนะคะ เป็นข้อที่ห้าค่ะ โดยโจทย์นะคะบอกว่าให้นักเรียนเนี่ยสร้างรูปตามขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ ก็คือ ห้าจุดหนึ่ง ค่ะ ให้สร้างส่วนของเส้นตรง เอ บี และ ซี ดี นะคะ ให้ยาวพอสมควรนะคะ แล้วก็สามารถปรับความยาวได้ สอง ห้าจุดสอง นะคะ สร้างรูปสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส ที่มีความยาวของเส้นทแยงมุมเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี และ ซี ดี นะคะ โดยเส้นทแยงมุม พี คิว และ อาร์ เอส เนี่ยตัดกันที่จุด T และขนาดของมุมที่เส้นทแยงมุมตัดกันสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ แล้วก็ให้สำรวจพื้นที่รูปสามเหลี่ยม พี เอส ที และรูปสามเหลี่ยม พี คิว ที นะคะว่าเท่ากันหรือไม่นะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาสร้าง ส่วนของเส้นตรงสองเส้นนะคะ โอเค เราจะตั้งชื่อนะคะว่าเป็น A A B นะคะ C แล้วก็ D ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะวัดความยาวของส่วนของเส้นตรงทั้งสองเส้นนะคะ อ่า โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาสร้างซึ่ง รูปสี่เหลี่ยมทั้งสอง เอ่อ ขออภัยค่ะ ซึ่งส่วนของเส้นตรงทั้งสองเส้นนี้นะคะ ก็คือสามารถที่จะปรับความยาวได้ ก็คือเป็นไปตามที่โจทย์บอก ห้าจุดหนึ่ง เลยค่ะ ต่อไปนะคะ ห้าจุดสอง ค่ะ ก็คือเขาให้เราเนี่ยสร้างนะคะ รูปสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส นะคะ ที่มีความยาวของเส้นทแยงมุมเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี และ ซี ดี ใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ ต่อมานะคะ หนูก็จะวางจุดอิสระหนึ่งจุดนะคะ ซึ่งหนูเนี่ยจะสร้างวงกลมนะคะ ให้มีรัศมีนะคะ เท่ากับ ส่วนของเส้นตรง เอ บี ซี ดี ซึ่งเรานำไปหารสองนะคะ ให้เป็นรัศมี นะคะ อัน อันนี้นะคะก็คือจะเป็นรัศมีของวงกลมนะคะ ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางนะคะ เท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ แล้วขนาดความยาวของ ส่วนของเส้นตรง ซี ดี หารสอง หรือว่า สองจุดแปดเจ็ด เนี่ยแหละค่ะ ก็คือเป็นความยาวความยาวรัศมีของวงกลมถูกไหมคะ เมื่อเราสร้างวงกลมได้แล้วเนี่ย แน่นอนว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมนี้นะคะ ก็จะเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง ซี ดี หรือว่า ห้าจุดเจ็ดสี่ เดิมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะให้ เอ บี หารสอง หรือว่า สามจุดหกหก นะคะ เป็นรัศมีของวงกลมนี้นะคะ อ่า เราก็จะได้วงกลมมาแล้วนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะให้อันนี้จุดนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ สองจุดแปดเจ็ด หรือว่า ซี ดี หารสอง เป็นรัศมีอีกหนึ่งวงกลมนั่นเองค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมทั้งสองวงนี้เนี่ยก็จะเท่ากับความยาวของส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้วก็ ซี ดี แน่นอนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำจุดอิสระมาวางนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะสร้าง เส้นตรงสองเส้นนะคะ แล้วเราก็จะได้จุดตัดสองจุดตัดค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาสร้าง รูปสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส กันเลยนะคะ นี่เราก็จะรูปสี่เหลี่ยมแล้วนะคะ ต่อมาค่ะเราก็จะมาตั้งชื่อกันเลยนะคะ อันนี้เป็น P นะคะ อันนี้เป็น Q อ่า แล้วก็ S ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะซ่อน ที่เหลือนะคะ ที่เราไม่ใช้นะคะ อ่า นี่เราก็จะได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาวัดความความยาวของเส้นแทงมุม พี อาร์ แล้วก็ คิว เอส นะคะ ว่ามีขนาด ความยาวเนี่ย เท่ากับส่วนของเส้นตรง เอ บี ซี ดี หรือเปล่า ตามที่โจทย์บอกตรงนี้นะคะ อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าส่วนของเส้นตรง เอ บี เท่ากับเส้นแทงมุม พี อาร์ เลยก็คือ เจ็ดจุดสามสาม นะคะ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง ซี ดี ยาว ห้าจุดเจ็ดสี่ ก็คือยาวเท่ากับส่วนของเอ่อ ยาวเท่ากับเส้นแทงมุม คิว เอส เลยนะคะ ก็คือ ห้า ห้าจุดเจ็ดสี่ นั่นเองค่ะ อ่า แล้วเราก็มาดูกันนะคะว่ารูปสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส เนี่ย เป็นสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานหรือเปล่านะคะ อ่า เราจะมาดูกันนะคะว่าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานหรือเปล่านะคะ ตามที่โจทย์บอกนะคะ อ่า ก็คือเป็นไปตาม ที่โจทย์บอกเลยนะคะ ก็คือทฤษฎี สมบัติของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ก็คือมีด้านสองด้านยาวเท่ากัน ด้านที่อยู่ตรงกันข้ามกันจะมีความยาวด้านที่เท่ากันนั่นเองค่ะ แล้วอีกสมบัติอีกข้อหนึ่งนะคะ ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ก็คือมุมจะเท่ากันเป็นคู่ๆนะคะ โดยมุมที่อยู่ตรงข้ามกันนะคะ จะมีขนาดของมุมที่เท่ากันนั่นเองค่ะ อ่า อีกมุมหนึ่งนะคะ อ่า เราจะเห็นนะคะว่า ทั้งสองอย่างนี้เป็นไปตามสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ ก็คือมีความยาวของด้านเนี่ยยาวเท่ากันนะคะ เป็นคู่ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยจะมีความยาวของ ด้านที่เท่ากันนั่นเองนะคะ แล้วก็มุมก็เหมือนกันค่ะ มุมจะเท่ากันเป็นคู่คู่มุมที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดของมุมเท่ากัน ก็คือจะเท่ากันเป็นคู่คู่มุมจะเท่ากันเป็นคู่คู่ตรงข้ามกันจะมีขนาดเท่ากัน ด้านก็เหมือนกันค่ะ ด้านที่อยู่ตรงข้ามกันจะมีความยาวด้านที่เท่ากันนั่นเอง จากนี่นะคะก็คือพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เอ บี ขออภัยค่ะ พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะคะว่า พี คิว อาร์ เอส เนี่ยก็คือเป็นไปตามสมบัติของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือ พี คิว อาร์ เอส เนี่ยก็คือเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนั่นเองค่ะ แล้วเขาบอกว่ามุมที่เส้นทแยงมุมตัดกันตรงนี้นะคะ เราจะมีชื่อว่าตรงนี้นะคะก็คือ มุม T นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ แล้วทีนี้นะคะ จะสังเกตเห็นว่า แล้วเขาบอกนะคะว่า มุมที่เส้นแทงมุมตัดกันตรงนี้ค่ะ มุมที่เส้นแทงมุมมันตัดกันตรงบริเวณจุด T ตรงนี้นะคะ เมื่อเราปรับขนาดของรูปสี่เหลี่ยม พี คิว อาร์ เอส แล้วเนี่ย มุมก็จะเปลี่ยนด้วยอ่ะเรามาดูกันนะคะ นี่จะสังเกตนะคะว่าเมื่อขนาดของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน พี คิว อาร์ เอส ปรับเนี่ย มุมก็จะปรับเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะคะ มุมที่เส้นทแยงมุมตัดกันตรงนี้ค่ะ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงด้วยตรงนี้นะคะ นี่ก็คือเป็นไปตามที่โจทย์บอกเลย โอเคค่ะ สุดท้ายเนี่ย โจทย์เขาให้เราเนี่ยสำรวจว่าพื้นที่รูปสามเหลี่ยม P P S T นี้นะคะ แล้วก็รูปสามเหลี่ยม P Q T เนี้ยแหละค่ะ ว่ามันเนี่ยมีพื้นที่ที่เท่ากันหรือไม่นะคะ วัดพื้นที่อ่าเราก็จะสังเกตได้เลยนี่ ก็คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม พี เอส ที แล้วก็รูปสามเหลี่ยม พี คิว ที นั่นเองนะคะ ก็คือมีพื้นที่ที่เท่ากันก็คือพื้นที่เท่ากับ ไม่ว่าเราจะปรับรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน พี คิว อาร์ เอส เป็นขนาดยังไงปรับขนาดยังไงสุดท้ายแล้วเนี่ยสามเหลี่ยมสองสามเหลี่ยม พี เอส ที แล้วก็ พี คิว ที เนี่ยก็มีพื้นที่ที่เท่ากันนั่นก็คือ ห้าจุดสอง ห้าจุดสองสี่ ตารางเซนติเมตรใช่ไหมคะ เมื่อเราปรับไปอีก พื้นที่ก็ยังคงปรับเปลี่ยนไปตามที่เราปรับแต่พื้นที่ทั้งสองของรูปสามเหลี่ยม พี เอส ที แล้ว พี คิว ที ก็ยังคงเท่ากันนั่นเองค่ะ แล้วนี่นะคะก็จบกันไปแล้วนะคะ ในการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน พี คิว อาร์ เอส เป็นไปตามที่โจทย์บอกก็คือในข้อที่ห้าค่ะ ต่อไปนะคะก็ไปต่อกันในที่ข้อที่หกกันเลยค่ะ จบไปแล้วนะคะในข้อที่ห้าค่ะ โอเคค่ะ ต่อมานะคะ เรามาต่อกันที่ข้อที่หกเลยนะคะ ข้อที่หกนะคะโจทย์บอกว่าให้เราเนี่ยสร้างรูปสี่เหลี่ยมลูพิดดองนะคะ คือมันก็คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านที่อยู่ติดกันยาวเท่ากันสองคู่ และมุมที่อยู่ตรงข้ามกันเนี่ยจะเท่ากันหนึ่งคู่นะคะ แล้วก็ความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองเนี่ยจะต่างกันสี่เซนติเมตรเสมอ และจุดตัดของเส้นทแยงมุมทั้งสองเนี่ยจะแบ่งนะคะ เส้นทแยงมุม เส้นที่ยาวกว่าออกเป็นสองส่วนนะคะ โดยส่วนที่ยาวกว่าเนี่ยจะยาวไม่เกินสองเท่าของส่วนที่สั้น แต่ยาวไม่เกินสี่เท่าของส่วนที่สั้นนะคะ แล้วเขาบอกว่ารูปสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยต้องปรับขนาดได้นะคะ แล้วค่อยเราหาความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นนะคะ แล้วก็ผลหารของผลหารนะคะ ระหว่างความยาวของส่วนที่ยาวกับความยาวของส่วนที่สั้นของเส้นทแยงมุม เส้นยาวที่ถูกแบ่งนั้นนะคะ โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาสร้างส่วนของเส้นตรงเส้นหนึ่งนะคะ เราจะให้ มีตั้งชื่อว่า A แล้วก็ B ค่ะ จากนั้นกดจุด B การแปลงเลื่อนขนานสี่เซนติเมตรนะคะ จุดนี้คือจุด B พรามนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะสร้างส่วนของเส้นตรง A กับ B พรามนะคะ แล้วก็ จากนั้นค่ะวัดความยาวของทั้งสองเส้นนี้นะคะ วัดความยาวก็คือสาเหตุที่มีการเลื่อนขนานออกไปนะคะ เพราะเราต้องการให้ ส่วนของเส้นตรงเหล่านี้ละค่ะ นั่นก็คือเส้นทแยงมุมที่มันต่างกันสี่เซนติเมตรเสมอนั่นเอง โดยใช้วิธีการเลื่อนขนานนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อมูลที่เราจะนำไปใช้ในการสร้างรูปว่าวในอนาคตของเราค่ะ โอเค กดส่วนของเส้นตรง เอ บี นะคะ สร้างจุดกึ่งกลาง กดจุดกึ่งกลางกับส่วนของเส้นตรงนะคะ สร้างเส้นตั้งฉากค่ะ จุดนี้นะคะ เราจะให้เป็นจุด C ค่ะ โอเค จากนั้นกดจุดตั้ง กดเส้นตั้งฉากนะคะ ซ่อนค่ะ อ่า จากนั้นนะคะ เราก็จะ มาวัดความยาวของส่วนของเส้นตรง ซี บี ค่ะ วัดความยาว อ่า นี่ความยาวของส่วนของเส้นตรง ซี บี นะคะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาสร้าง อ่า รูป รูปว่าวของเรานะคะ อ่ะ นำจุดอิสระหนึ่งจุดมาวาง กดจุดอิสระจุดนี้นะคะ แล้วก็กด ความยาวส่วนของเส้นตรง A กับ B พรามกดนี้นะคะ แล้วก็จะมาสร้างวงกลมค่ะ อ่า นี่เลย นี่นะคะ เดี๋ยวให้มันเล็กลงนิดนึงนะคะ จะได้เห็น วงวงวงกลมอะค่ะ เห็นชัดเจนนะคะ โอเคค่ะ จากนั้น สร้างเส้นตรงนะคะ โดยผ่านจุดกึ่งกลางวงกลม แล้วเราก็จะได้จุดตัดบนเส้นรอบวงวงกลมนะคะ เราจะตั้งชื่อตรงนี้นะคะว่าเป็น ดี อี ค่ะ จุด D กับจุด E นั่นเองนะคะ ที่เหลือที่เราไม่เอาก็ซ่อนเลยเลยนะคะ อ่า โอเคค่ะ ต่อมาเนี่ยโจทย์บอกเราใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยคือเราสร้าง เส้นทแยงมุมที่ส่วนที่ยาวแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราต่อมาเนี่ยเราก็จะมาสร้างเส้นทแยงมุมส่วนที่สั้น แต่โจทย์ยังกำหนดมาให้เราอีกนะคะว่าจุดตัดของเส้นทแยงมุมทั้งสองเนี่ยก็คือจุดที่ตัดระหว่างเส้นทแยงมุมส่วนที่ยาวกับส่วนที่สั้นใช่ไหมคะ บอกมาว่าที่แบ่งอะค่ะ เส้นที่ยาวกว่าเนี่ย โดยเส้นที่ยาวกว่าจะยาวไม่น้อยกว่าสองเท่าของส่วนที่สั้น แต่ยาวไม่เกินสี่เท่าของส่วนที่สั้น นี่ก็คือเราจะต้องจัดการนะคะว่าบนเส้นทแยงมุมส่วนที่ยาวตรงนี้ค่ะ มันยังบอกเงื่อนไขมาอีกนะคะ ว่าส่วนที่ยาวจะต้องยาวไม่เกิน ไม่น้อยกว่าสองเท่าของส่วนที่สั้น แต่ยาวไม่เกินสี่เท่าของส่วนที่สั้นถูกไหมคะอ่า ยาวไม่น้อยกว่าสองเท่าของส่วนที่สั้น แต่ยาวไม่เกินสี่เท่าของส่วนที่สั้นอ่ะจากนั้นนะคะ เราก็จะกดจุด E นะคะ การแปลงย่อขยายค่ะ หนึ่งส่วนสาม หนึ่งส่วนสามนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ยะจะยาวไม่น้อยกว่าสองเท่าของส่วนที่สั้นใช่ไหมคะอ่า จุดนี้เราจะให้เป็นจุด F ค่ะ และเขายังบอกมาอีกใช่ไหมคะว่าแต่ยาวไม่เกินสี่เท่าของส่วนที่สั้น อ่า เราก็จะทำการย่อขยายหนึ่งส่วนห้า อ่า จุดนี้นะคะ เราจะให้เป็นจุด G ค่ะ อ่า แล้วก็สร้างส่วนของเส้นตรง จี เอฟ นะคะ แล้วนำจุดอิสระมาวางค่ะ จุดอิสระตรงนี้นะคะ ให้เป็นจุด H ค่ะ ซึ่งจุด H นี้แหละค่ะ ก็คือเป็นจุดตัดของเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นนะคะ และจะแบ่งเส้นทแยงมุมเส้นที่ยาว อ่า เส้นที่ยาวนะคะ ออกเป็นสองส่วนเห็นไหมคะ ว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาของจุด H ใช่ไหมคะ ออกเป็นสองส่วน โดยส่วนที่ยาว โดยส่วนที่ยาวกว่านะคะ จะยาวไม่น้อยกว่าสองเท่าของส่วนที่สั้นนะคะ แต่จะยาวไม่เกินสี่เท่าของส่วนที่สั้นนั่นเอง ก็คือจะอยู่ระหว่างส่วนของเส้นตรง อี เอฟ ตรงนี้นะคะ ก็คือจะอยู่ตั้งแต่จุด F นะคะ จนไปถึง จะอยู่ตั้งแต่จุด F จนถึงจุดจุด G นะคะ ก็คือจะอยู่ระหว่างสองจุดนี้เลย จุด F กับจุด G นี้นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะมาสร้างเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งใช่ไหมคะ กดจุด H กับส่วนของเส้นตรงค่ะ สร้างเส้นตั้งฉากนะคะ กดจุด H ค่ะ แล้วก็เลือกความยาวของส่วนของเส้นตรง ซี บี ตรงนี้นะคะ สร้างวงกลมค่ะ อ่า เสร็จทีนี้เราได้จุดตัดสอง สองจุดตัดนี้ใช่ไหมคะ จากนั้นค่ะ เราก็จะทำการสร้างสี่เหลี่ยมรูปว่าวกันเลยค่ะ นี่นะคะ นี่เราก็ได้แล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะทำการ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวแล้วใช่ไหมคะ จุดนี้เป็นจุด I จุดนี้นะคะเป็นจุด J ค่ะ อ่า ตอนนี้เราได้รูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะไปดูคุณสมบัติของมัน มันบอกว่าปรับได้ ปรับได้ไหม อ่า ปรับได้ใช่ไหมคะ ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมลูคิดดอง หรือว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวที่สามารถปรับขนาดได้นะคะ ต่อมา เรามาเช็คความยาวของมันนะคะ ว่าเป็นไปตามที่โจทย์กำหนดมาหรือเปล่านะคะ โดยเขาบอกไว้นะคะว่า ด้านที่อยู่ติดกันจะยาวเท่ากันสองคู่อ่ะยาวเท่ากันสองคู่ไหมอ่าเห็นไหมคะสองด้านนะคะ ดี ไอ กับ ดี เจ แล้วก็ อี ไอ กับ อี เจ เนี่ยส่วนของเส้นตรงสี่เส้นนี้ก็คือยาวเท่ากันสองคู่โอเคเป็นไปตามโจทย์บอกแล้วโจทย์บอกว่าอะไรอีก มุมตรงข้ามกันเท่ากันหนึ่งคู่ใช่ไหมคะอ่าตรง ดี ไอ อี ตอนนี้ยาว ดี ไอ อี ตอนนี้นะคะ ขนาดมุม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่หก องศาองศานะคะอ่าเท่ากันเลย ดี ไอ อี กับ อี เจ ดี ตอนนี้ก็คือมีขนาดของมุมเท่ากันก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่เจ็ด องศานะคะ โอเค ต่อมา ตอนนี้ก็คือโจทย์กำหนดมาเราทำครบแล้วใช่ไหม ต่อมาโจทย์ให้เราเนี่ยหาความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้น อ่ะ วัดความยาว อ่า ได้แล้ว แล้วทีนี้เขาบอกว่าอะไร เขาบอกไว้ว่าเส้นทแยงมุมทั้งสองเนี่ยจะต้องต่างกันสี่เซนติเมตรเสมอไหม อ่า เห็นไหม นี่ สี่เซนติเมตรไหมคะ และพอเราขยับปรับขนาดของรูปว่าวเห็นไหมว่าสุดท้ายแล้วเส้นทแยงมุมความต่างของมัน ความต่างของเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นก็ยังเท่าไหร่คะ ก็ยังต่างกันสี่เซนติเมตรเสมอถูกไหมอ่า เสร็จทีนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วโจทย์ให้เราเนี่ยหาผลหารระหว่างความยาว ความยาวของส่วนที่ยาว กับส่วนที่สั้นของเส้นทแยงมุมเส้นยาว นี่ก็คือเส้นทแยงมุมเส้นยาวคือเส้น ดี อี ถูกไหมคะ คือเส้นทแยงมุมเส้นยาวของเรา แล้วเขาให้เราเนี่ยหาความยาวของส่วนส่วนที่ยาว ส่วนที่ยาวก็คือ อี เอช ตรงนี้ใช่ไหมคะ ส่วนที่สั้นก็คือ ดี เอช ตรงนี้ใช่ไหมอ่า เราก็มาวัดความยาวกันเลยนะคะ เพื่อที่จะนำไปหาผลหารนั่นเอง โอเคค่ะ คำนวณนะคะ ส่วนที่ยาว หารส่วนที่สั้น อ่า ก็จะเท่ากับ สองจุดเก้าศูนย์ นะคะ แล้วเราพอเราลองขยับจุด H พอเราลองขยับจุด H ของเรานะคะ ให้อยู่ระหว่างจุด G กับจุด F ของเราเนี่ย เห็นไหมคะว่าจะอยู่ตั้งแต่ สองถึงสี่ นั่นก็คือจุด H เราคือจุดตัดใช่ไหม อย่างที่โจทย์บอกเลยจุดตัด จะแบ่งเส้นทแยงมุม อ่า เส้นทแยงมุมสองเส้นก็คือ ไอ เจ กับ D ดี อี ใช่ไหมคะ อ่า แล้วเขาบอกว่าส่วนที่ยาวกว่าจะยาวไม่น้อยกว่าสองเท่าของส่วนที่สั้น แต่ยาวไม่เกินสี่เท่าของส่วนที่สั้น นั่นก็คือจุดกึ่ง จุดตัดก็คือจุด H เนี่ย เห็นไหมคะ จะอยู่ระหว่างสองกับสี่ สองถึงสี่ นั่นเอง และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นไปตามที่โจทย์กำหนดในข้อที่หกนะคะ เราก็ได้แล้วนะคะ นั่นก็คือมันคือรูปสี่เหลี่ยมรูปว่าวนั่นเอง สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ ในสองข้อค่ะ ขอขอบคุณค่ะ